เครื่องคูโบต้าเก้าห้าครับ โครงสยามแท็กเตอร์ ตัวนี้ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ ได้เป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า แล้วก็หางสยามแท็กเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือสองนะครับโครงมือสอง เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ สองหมื่นห้าพัน ครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ที่ร้านสมคิดการค้าครับ ตัวที่สองครับ อี ที เก้าห้า โครงทะเลทองนะครับตัวนี้ ราคา สองหมื่นห้าพัน ครับ อี ที เก้าห้า หางทะเลทอง ถ้าอุปกรณ์คาดผานนะครับ คาดอยู่ที่พันห้า ผานอยู่ที่สามพันนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ คาดใหม่ผานใหม่จะตก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ เฉพาะ อี ที เก้าห้า กับหางเช็คสภาพนะครับ ถ้าไม่เอาอุปกรณ์จะอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเอาพร้อมอุปกรณ์จะอยู่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย โครงก็เช็คเกียร์ทุกตัวนะครับ พร้อมใช้งาน ตัวนี้ครับเป็น สิบเอ็ด แรงตัวนูนนะครับ ตัวนี้ตัวนูน ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาท ถ้าพร้อมอุปกรณ์คาดใหม่ผานใหม่อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ จะเป็น สิบเอ็ด แรงตัวนูนนะครับ ตัวสีนูน พร้อมกับหางช้างเหล็กหกเพลานะครับ ตัวต่อมานะครับทีนี้ ต่อมามาดูยันมาครับ เป็น ที เอฟ หนึ่งสองศูนย์ ดี ไอ วาย นะครับตัวนี้ ราคา สี่หมื่นหกพัน นะครับ สี่หมื่นหกพัน พร้อมไปกับโครงสิงห์สยามนะครับ สภาพเดิมๆนะครับตัวนี้ ยันมาหายากนะครับ หัวเครื่องตัวนี้ สี่หมื่นหกพัน โครงก็จะเป็นโครงสิงห์สยามนะครับ เล็บสวย สภาพเดิมๆ ซื้อใหม่ประมาณเก้าหมื่นกว่านะครับตัวนี้ ขายเพียงสี่หมื่นหก สภาพสวยมากครับเดิมๆเลย สนใจก็ติดต่อได้เลยครับ ตัวต่อมาครับ อาร์ ที เก้าสิบ ไปกับหาง ทะเลทอง อาร์ ที เก้าสิบ ตัวนี้ราคา สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน เฉพาะหัวเครื่องอยู่ที่ หมื่นแปดพัน นะครับ รวมหางเป็น สองหมื่นแปดพัน นะครับ ครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ ดูวิกจิ๋วกับสิบเอ็ดแรงครับ เฉพาะเครื่องอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ โครง หมื่นสองพัน ครับ ถ้าเอาไปทั้งชุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ หางบิ๊กจิ๋ว กับเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สองหมื่นหกพัน ถ้าได้อุปกรณ์คาดฐานใหม่ก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อย นะครับ สามหมื่นห้าร้อย จะได้เป็น คาดใหม่กับฐานใหม่นะครับ เครื่อง สิบเอ็ด แรงพร้อมกับ โครงบิ๊กจิ๋ว ตัวใหม่เลยนะครับ พร้อมใช้งานครับ ไม่ไกลเราส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าไกลก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม ต้องขอค่าน้ำมันลูกค้าเพิ่มนะครับ ถ้า อยู่ไกลนะครับ ก็จะส่งได้ครับ อ่าไล่เรียงตัวเลยครับ ตัวนี้ สองหมื่นหกพัน นะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ กับ โครงบิ๊กจิ๋วนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นแปดพัน อาร์ ที เก้าสิบ ทะเลทอง ตัวนี้ สี่หมื่นหกพัน จะเป็นยันมา ที เอฟ หนึ่งสองศูนย์ ดี ไอ วาย กับโครงสิงห์สยามนะครับ อ่า สภาพสวยมาก ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โครงช้างเหล็กกับ อี ที สิบเอ็ด แรง อันนี้ สองหมื่นห้าพัน ครับ อี ที เก้าห้า โครงทะเลทองนะครับ บวกอุปกรณ์ คาดผานใหม่ก็บวก สี่พันห้าร้อย นะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นพวกเครื่องมือสองนะครับ ส่วนเครื่องมือหนึ่งก็มีนะครับ ถ้าเป็นของ Golden Bow ตัวนี้นะครับ ไปกับหางใหม่เลยนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ สิบเอ็ดแรง Golden Bow อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน ประกันหนึ่งปีนะครับ ทั้งเครื่องทั้งโครงนะครับ โครงนกก็มีนะครับ เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็มีของแถมสายพานน้ำมันเกียร์นะครับ สลักมีทั้งใบห้านิ้วแล้วก็ใบหกนิ้วนะครับ อ่าสำหรับโครงนก เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง Max รุ่นบังโคลนห่อเรือนะครับ บังโคลนห่อเรืออย่างดี ลูกกลิ้งสายพานตัวใหญ่นะครับ รุ่นใหม่ องศาหางเขาจะบังคับได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็นโครงตาช้างนะครับ เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ คูโบต้า ตัวธรรมดาจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เฉพาะโครงนะครับ ถ้าตัวใหม่ เออตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ล้อใหญ่จะอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ เอ็น ที หนึ่งหก Max สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท นะครับ ของแถมก็ มีเช่นกันนะครับ สายพาน น้ำมันเกียร์ อันนี้จะเป็นใบห้านิ้ววงสามสิบนะครับ แล้วก็จะมีตัว แปลงด้านท้ายนะครับ นี้มีแถมให้นะครับ โครงมุ้ยเล้งบางนา สามหมื่นเก้าพัน ครับ เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า สามหมื่นเก้าพัน อะไรหาง่ายครับ สายพานสองเส้น น้ำมันเกียร์นะครับ แถมให้ รับประกันหนึ่งปีครับ ข้างในก็จะมีโครงนกนะครับ โครงนก สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง Max ถ้า เอ็น ที หนึ่งหก Max ก็ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครง Golden Bow นะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท โครง Golden Bow พัดนะครับ รุ่นพัดเลย สี่เกียร์ เหล็ก เอส ซี ไอ นะครับ เหล็กเหนียวแท้ ล้อเป็นใบ สามนิ้วนะครับ วงยี่สิบเจ็ด มีวงล้อนะครับ วงล้อไว้วิ่ง ถนนได้นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ แถม มูเล่เครื่องนะครับ สายพาน เติมน้ำเกียร์ให้นะครับ อ่าพร้อมใช้งานไปเลย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับสำหรับโครงโกลเด้นโบ ดูมุมด้านหน้านะครับ อ่า ใส่กับเครื่องเก่าเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ ลูกค้าอยากซื้อเครื่องเก่าแต่อยากได้โครงใหม่ก็สามารถ ติดตั้งให้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องใหม่โครงเก่าก็ได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยครับผม ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะมีพวกล้อเหล็กนะครับล้อใบใหญ่ แล้วว่าจะเป็น ขูบย่ำก็มีนะครับขูบย่ำ ราคาเริ่มต้นหมื่นสามนะครับ ขูบย่ำไปจนถึงหมื่นหกห้าร้อยนะครับ ท่านใดสนใจรุ่นไหนก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับผม มีที่นั่งด้วยนะครับ สบายๆนะครับเกษตรกรยุคนี้ ส่วนเครื่องนะครับ เครื่องเก่าก็สามารถนำมา turn ได้นะครับผม ท่านใดมีเครื่องยนต์เก่านะครับเอามา turn ได้ turn เป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้นะครับราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับผม ขึ้นอยู่กับสภาพเลย หรือว่าส่งรูปเครื่องมาดูได้นะครับที่ไลน์ เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หรืออีกเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้าครับ ส่งมาประเมินได้นะครับ ใครมีเครื่องเก่าเครื่องพังนะครับไม่ได้ใช้ก็ ดีกว่าไปชั่งกิโลขายนะครับก็ ลองเอามา turn ดูมาติดต่อดูนะครับ เผื่อได้ราคานะครับก็จะประหยัดในการซื้อเครื่องมือสองไปอีกนะครับ พวก อาร์ ที เก้าสิบ ก็ หมื่นเจ็ดพัน นะครับตัวนี้ หมื่นเจ็ดพัน ถ้าเป็น เก้าสิบห้า อี ที เก้าสิบห้า อันนี้หนึ่งร้อยสิบนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ อยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนใหญ่จะมีหนึ่งร้อยสิบ นี่สองตัวนี้ อี ที เก้าสิบห้า อยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับ อี ที เก้าสิบห้า คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อย ก็อยู่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย แซด ที หนึ่งสี่ศูนย์ ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ แซด ที หนึ่งสี่ศูนย์ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาท แซด ที หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ สินค้าภายในร้านก็มีประมาณนี้ครับ สนใจเครื่องหรือว่าโครงรุ่นไหนนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับผม เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ